ที่เขาทำเรื่องร้ายๆกับเราแค่นี้ก็บวกแล้วครับ
โอ้โห นี่ดิฉันว่าพาคุณไปเข้ารายการศิลานีเลยดีกว่า นี่ต้องบำบัดยาวนะคะคุณผู้ชมน้องชายคนเนี้ยวันเนี้ยนี่เก่งแล้วนะเนี่ยยังหอบสังขารมาทำรายการได้อ้าวฝึกเซใต้ดีกว่า
ครับ
คุณจะไปคิดอะไรมากมาย
โอเค
คุณต้องมาจัดระบบร่างกายคุณให้ดี
ค่ะ เดี๋ยวจอยให้ ไม่ทราบว่าเลื่อนอันนี้ไป
ได้อ่ะไอคลิปภาพนี้ก่อนนะผมจะช่วย
อ่าอ๋อเออมีมี
เพิ่มจะมีให้ดูนะคะ
หันให้ให้คุณผู้ชมนะครับ
นี่อะไรคะ
มีโอกาส
เซไต้ที่ ก็มีอยู่ที่ทั่วโลกนะคะแต่คนที่ตั้งต้นศาสตร์นี้ขึ้นเนี่ยค่ะชื่อโนกุจิเซ
ครับ
โอเคโอเคค่ะ
ไต้นะคะเขามีศูนย์อยู่ที่โตเกียวนะคะซึ่งจอยก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้อันนี้จะเห็นว่า
คนไหนคะ
จริงๆทุกท่านเนี่ยเป็นอาจารย์เซไต้และเป็นนักเรียนด้วยในตัวนะคะบางคนก็ทำงานเป็นวิศวกรมีหลากหลายอาชีพนะคะให้ความสนใจในเรื่องของสุขภาพเลยมาเรียนศาสตร์นี้ขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ อาจารย์จอยใช่ไหมคะนมาสักครู่นี้
ใช่ค่ะจอยก็ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
อื ม
แล้วก็อันนี้จะเห็นว่าเขาก็มาทำเป็นเหมือนคลาสเซไต้ออกกำลังกายนะคะศาสตร์เซไต้จะเป็นเน้นในเรื่องของการยืดเหยียด
อ๋
นะคะ
อ๋อยืด
มอง
อ
เหยียด
ง่ายๆอาจจะเหมือนคล้ายๆโยคะ
เซใต้คือศาสตร์ยืดอ๋อคล้ายๆโยคะ
แต่ก็มีความต่างกันอยู่เดี๋ยว
และประโยชน์ที่ได้รับล่ะคะอ่ะ
มากมายมหาศาล
เอาถามประโยชน์ก่อน
<laughs> ประโยชน์นะคะเป็นการสร้างกระตุ้นระบบที่เรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะประสาทอัตโนมัติเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากการที่เราสมมติ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ติดตาม อัตโนมัติ
เรา ถ้าเกิดร่างกายเราพอเปลี่ยนฤดูปุ๊บเป็นไข้เป็นหวัดนิดหน่อยอย่างเงี้ยเซ
อือหือ
ครับ
ไต้ถือว่าเป็นร่างกายที่มีสุขภาพดี
อือหือ
อืม
การเจ็บป่วยเป็นหวัดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าฉันไม่แข็งแรงนะคะเพราะว่าการที่เราเป็นหวัดนิดหน่อยเมื่ออากาศเปลี่ยนนะแสดงให้เห็นว่าร่างกายเราสามารถรับฟัง
อืม
อ
สิ่งแวดล้อมแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบตอบโต้ไปได้
ื ม มองดีนะมองโพ
นะคะ
ครับ
สิทีฟ
อย่างนี้ก็เลยถือว่าดีซะอีกพอมันได้ cleansing มันได้ชำระอะไรสักในช่วงนั้นนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็คือโอเคเนี่ยแบบมีต้องต้องปฏิบัติ แล้วก็ให้เรารับรู้ มันเหมือนเอาธรรมชาตินะ
ค่ะคือทำให้พอออกกำลังกายแบบเซใต้แบบศาสตร์ยืดเหยียดนี้แล้วอะค่ะประสาทอัตโนมัติของเราจะรับรู้ได้เร็วขึ้นแล้วเราก็สามารถร่างกายก็จะ ชำระตัวของ โรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยตัวของเขาเอง อย่างเช่นบางทีเราเดินไปแล้วเราอาจจามหรือว่าการเกาอย่างเงี้ยทุกอย่างอันนี้คือประสาทอัตโนมัติมันจะหรือน้ำตาไหล
อือฮึ อืม
ครับ
เอ่อเวลาที่มีผงเข้าตาพวกนี้มันอัตโนมัติไงฮะ
อ๋อ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดไม่อัตโนมัติอย่างเช่นเรา
ค่ะ
เป็นอัมพาตหรือเป็นอะไรไปแล้ว
ไปเดินเตะอะไรแล้วมันอ่า
ระบบประสาทมันมันยังไม่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะก็
อ๋ออ๋อค่ะ อืม
มันก็บกพร่องทำให้ร่างกายไม่ไม่เกิดความสมดุล
แล้วพอมาฝึกเซใต้แล้วไอ้ประสาทอัตโนมัติมันทำไมคะ
ใช่จะดีขึ้นจะทำงานได้ดี
มันจะดีขึ้น
จะดีขึ้น
ขึ้น
ร้องไห้มากขึ้น
แล้วทำ <laughs> ทำให้เรารับฟังร่างกายของเราได้ดีขึ้น
อ๋อ อ่า
นะคะหลายๆอย่างทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น
ใช่
ถ้าเกิดพี่ใหม่มาทำรายการนี้จะเชื่อว่าเรารู้จักร่างกายเรามากขึ้นถูกไหมคะเรารับฟังร่างกายของเราได้มากขึ้นอันนี้ต่าง
วิธีฝึก ค่ะ
อืม
หากค่ะ
ไม่ใช่ คุณผู้ชมนะคะหมายว่าเวลาที่เราจัดรายการค่ะคุณผู้ชมเราจะมี
ค่ะ
เกสมาเราจะมีแขกมีคุณหมอมีผู้เชี่ยวชาญมาเราเป็นทุกโรคเลย
อืม
<laughs> ตั้งแต่เรานั่งทำรายการนี่มาแล้วเราเราก็ต้องปรับปรุงทุกโรคเลยนะนั้นมาเราก็เป็นนี่มาเราก็เป็นทีมงานของเราเนี่ยเป็นกันหมดเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าคอยสรรหาเรื่องราวมาให้คุณผู้ชมนะคะแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวต้องหาข้อมูลใหม่แล้ว
<laughs> โลก อ่า ค่ะ มีภาพอีกไหมคะ
เดี๋ยวต้องโน้นนี้นั้นมาละ
อ่า
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ทำกันด้วยนะคะ
คุยกันต่อค่ะเซใต้ อ๋อเหรอคะ
อ่าลองดูนิดหนึ่งครับ
เป็นภาพออกกำลังกาย
อ่ะเราดูก่อนค่ะที่นี่คือที่ญี่ปุ่นนะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนิดนึงว่าที่ญี่ปุ่น
อ่าที่ญี่ปุ่นนี่เขาก็มี
ครับ
อันนี้ก็เป็นท่าที่เดี๋ยว
ที่ อาจารย์ได้ไปเรียนมา
พี่ใหม่กับ คุณหลูหลาจะได้ทำด้วยนะคะ
โอเค
อันนี้เป็น
ค่ะ
ได้ครับ
สัมมนาที่เคยจัดก็ออกกำลังกายกันได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดพละเราชุดอย่างนี้ได้เลยไม่ต้องชุดออกกำลัง
ได้หมดเลย
ค่ะ
กาย
ครับ
อันนี้เป็นชื่อโนกุจิเซนเซนะคะ เป็นคนที่นำศาสตร์นี้เข้ามา
ค่ะ
เผยแพร่ครับ
สมัยตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองโดยรวบรวมศาสตร์ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นนะคะ
ตอน ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็ม การกดจุดหลายๆศาสตร์มารวมกัน
นะครับ
มาเป็นในรูปแบบของศาสตร์เซใต้
อ๋ออ๋อ
อ๋อแล้วแล้ว
นะคะ
คือเซใต้นี่นอกจากบริหารแล้วยังมีฝังเข็มมีโน้นนี่นั้นด้วย
แล้วตอน
ไม่มีแต่ว่าเน้นในเรื่องของการกระตุ้น พลังที่อยู่ข้างในออกมาแล้วรักษาธรรมด้วยธรรมชาติของตัวเขาออกมา ค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แต่ว่าลากมาจากไม่ว่าจะเป็นฝังเข็มหรือว่าการกดจุดแล้วก็หลายๆอย่างที่ดีที่สุดณ ณเวลานั้น
ครับ
นะคะ แล้วตอนนี้ก็มาทำต่อโดยอิโมโตะเซนเซนะคะที่เห็นในภาพนะคะ
อิโมโตะเซนเซ
มีเซไต้อยู่ที่โตเกียวโดยอิโมโตะเซนเซเดี๋ยวขอพูดถึงสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งของเซไต้
ครับ ครับ
เหมือนเหรียญสองสองด้านนะคะ เหรียญหนึ่งมันมีสอง
อ่า
มีสองด้าน
ด้านด้านหนึ่งจะจะพูดถึงเรื่องร่างกาย
อ่า
อีกด้านหนึ่งคือเรื่องของจิตใจ
อ่าครับ
อือหือ
นะคะ จิตใจเซไต้เนี่ยจะใช้คำว่าคิ
คิ
คิหรือว่าชี่เนี่ยมันเป็นคำ
คิ
คิ
ชี่
ชี่นี่เป็นภาษาจีน
ชิ
อ่า
นะปราณก็คือในภาษาทางอินเดียเขาจะใช้กัน
ครับ
นะคะ ทุกทุกทุกประเทศเนี่ยต้องมีตัวนี้ แล้วจอยก็คิดว่าภาษาไทยที่ใกล้เคียงที่สุดที่หาได้เนี่ยเรียกว่าพลังชีวิต
อ๋อพลัง
นะคะหรือ
อืม
ชีวิต
ชี่เนี่ยจะเป็นเหมือนจุลวัตถุขนาดเล็กที่อยู่ใน สสารในในแม้แต่อยู่ในร่างกายของเรา
มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
มองไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นตัวกลุ่มพลังงาน
อืม อ่าฮะ
นะคะที่ไหลเวียน
อืม
เวลาที่ชิหรือคิคิเนี่ยไม่ใช่ขี้นะคิไหลเวียนดีเนี่ยร่างกายเราก็จะรู้สึก
ฮะ ขี้เหร่เล่น่ารักอืม
ค่ะ อ่า
ไหลเวียนดีแล้วน่ารัก
ไหลเวียนดี ค่ะ
จริงๆตอนเนี้ย
แล้วเวลาเราออกกำลังกายแบบเซใต้ไปด้วยตัวคิมันก็จะออกมาด้วยพร้อมๆกัน หรือพลังแท้หรือพลังชีวิตตัวนี้ค่ะ
จริงๆเหมือนเริ่มเชื่อแล้วนะตอนเนี้ยเรามีสองอย่างจริงๆคือมีร่างกายแล้วก็มีเนี่ยความรู้สึก
ครับ
อืม
จิตใจเพราะฉะนั้นมันต้องไปด้วยกัน มันบางทีเราลืมมันไปจริงๆเราลืมเรื่องการที่จะดูแลรักษาแล้วทำให้ข้างในเราแข็งแรงด้วยเราใช้แต่ร่างกายตลอดเวลา
ใช่ ค่ะ
ครับ
จริงๆเราทำงานมาจนทีเราลืมแบบเราไม่อยากคิดถึงมันด้วยแล้วคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่ณวันนี้มันจำเป็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเชื่อเรื่องพลังที่อยู่รอบๆตัวเรา
อืม
ครับ
ไม่ได้งมงายนะ
และ และอยากจะให้ดูภาพนี้นิดนึงนะคะ
ภาพนี้ฮะ
คือ
คือถ้าเกิดเราจำได้นะว่าเราตอนเราเด็กๆอะค่ะเราเกิดมาเนี่ยจริงๆเราเป็นช่วงที่เราพลังเราเต็มสมบูรณ์มากๆเลย
โอ้ยน่ารัก อ๋อ
อ๋อ
เด็กๆเนี่ยร่างกายจะอ่อนนุ่มถูกไหมคะ
มันไม่มีการเฟกกันนะอืมอืม
ค่ะ
น่ารัก
ครับ
อือฮึ
ใครๆก็อยากเข้าไปกอด
หอม
พอเราโตขึ้นตัวเราก็แข็งๆอยากเข้าไปกอดอยู่
แต่ผมก็ยังอยากเข้าไปกอดอยู่นะฮะ
<laughs> ตัวแข็งๆค่ะ
ครับโตยิ่งโตนี่ยิ่งน่ากอดเลยฮะ
คืออยากให้นึกถึงเด็กๆอะค่ะ
อ่าฮะ
ว่าพลังแท้ของเขาเนี่ยเป็นยังไงเราต้องกลับถึงแม้ตอนนี้เราอายุยี่สิบกว่าสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบย้อนกลับไปเป็นเหมือนเราเด็กๆสมัยนั้นเนี่ย
อืม
อือฮึ
กระบวนการเยียวยาจะเกิดขึ้น
อืม
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยสังเกตไหมคะว่าเขาเป็นไข้เนี่ยเขาเป็นไม่นานหรอก
อือฮึ
เขาเป็นนิดเดียวเขาก็หายแล้วเพราะว่าหนึ่งเขาก็ไม่เอาคุณแม่หนูไม่อยากกินยาเดี๋ยวหนูติดเล่นก็ไปเล่นเล่นเล่น
ลืมอ่าหายเลย
หายลืมลืมอาการเจ็บป่วย
อ่า
หายแต่คนแก่เวลาเราเป็นอะไรทีโหนานมากเพราะเรา
อ่า
ค่ะ
ไปยึดอยู่กับไอ้โรคตัวนั้นไง
อ่า
เด็กๆไงไร้เดียงสาไม่มีมายาพอ
ครับ ครับ
ค่ะ
แก่ๆแล้วอ้อน เอามายาใส่เข้าไปด้วยอยากให้มีคนมาดูแล
ค่ะ ก็เลย อยากจะเน้นว่าในเรื่องของเซใต้เนี่ยเราต้องหนึ่งต้องกลับมาเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ่า
อืม
นะคะ
คือช่วงนี้อาจารย์กำลังปูพื้นฐานให้กับคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวก็จะเข้าถึงศาสตร์ใหม่ชื่อว่าศาสตร์นี้ลึกซึ้ง
ครับ
นะคะและเป็นสิ่งที่อาจารย์ศึกษามาแต่นี้อาจารย์พยายามที่จะปูให้คุณผู้ชมไปก่อนว่าหนึ่งมันมีเรื่องของจิตใจข้างในนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของวิธีคิดต่างๆนะคะแล้วก็เอาความเป็นเด็กเข้ามาใส่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะฝึกกันเราจะลองดูว่า
อืม ค่ะ
ยืดอะไรนะคะ
ค่ะยืดเหยียด
ยืด เหยียดยืดอะไร
อ่
เป็นยัง
เนี่ยค่ะ
า
ไง
ยืดเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฝึกกันในช่วงหน้าแล้วคุณผู้ชมมีคำถามสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ด้วยค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ครับ